สวัสดีครับคุณผู้ชม เรามาดูการแจ้งข่าวด่วนสำหรับคิวงานในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม โดยในงานนี้นะครับ ก็จะมี สาม ศิลปินที่จะไปมอบความสุขภายในงานนี้ ก็เป็นที่น่าเสียดายสำหรับท่านใดที่อยากไปชม โดยจะมีคุณจ่อยไมค์ทองคำ แมงปอชนทิชา ต้นข้าวสุปรียา และจากการแจ้งของคุณจ่อยไมค์ทองคำซึ่งได้แจ้งยกเลิกแล้วนะครับคุณผู้ชม โดยจะมีการประกาศจากโรงเรียน ซึ่งได้ระบุว่าเลื่อนการจัดงานสู่เหย้าสามัคคี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี บวรวิทยายน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคตในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีใจความสำคัญว่า คณะกรรมการสมาคมนักเรียนเก่า บวรวิทยายน จึงขอเลื่อนการจัดงานคืนสู่เหย้าสามัคคี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี บวรวิทยายน ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยทางสมาคมนักเรียนเก่า จะแจ้งรายละเอียดและกำหนดใหม่ให้ทราบในภายหลัง และนี่ก็คือข่าวสำคัญที่ได้แจ้งไว้นะครับ และสำหรับคิวงานดังกล่าวที่หลายท่านนะครับ ก็ต่างเสียดาย เพราะจะได้พบกับสามศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นคุณจ่อยไมค์ทองคำ แมงปอชนทิชา และน้องต้นข้าวสุปรียา แอดเองก็เสียดายเช่นกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ได้เลื่อนงานนี้ไปเป็นช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แทน สำหรับวันและเวลาจะต้องรอการอัปเดตจากผู้จัดอีกทีนะครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบ บางงานก็ถูกเลื่อนออกไป และศิลปินบางท่านก็ถูกเลื่อนออกไปเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตาม โอกาสหน้านะครับ ที่คุณผู้ชมจะได้พบกับสามศิลปิน รอการอัปเดตอีกทีจากเจ้าภาพงานนะครับ มีหลายท่านนะครับ ที่ติดตามข่าวสารต่างๆ ในการโหวตคะแนน และอยากทราบผลคะแนนในวันนี้ ว่าผลคะแนนเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งในทุกๆบ้านของศิลปิน ซึ่งผลคะแนนก็ต่างเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ นั่นก็แสดงว่า เอฟ ซี แฟนคลับในแต่ละบ้านก็ต่างให้ความสนใจในการโหวตคะแนนในครั้งนี้ และสำหรับผลคะแนนของทุกๆศิลปิน จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้าง และสามารถเฉือนชนะกันได้ทุกเสี้ยววินาที และคะแนนจะเพิ่มเติม และจะอยู่ในอันดับไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งแต่ละศิลปินก็ยังรักษาตำแหน่งได้อย่างเหนียวแน่น เริ่มจากอันดับ แปด ที อาร์ เจ็ดหก ยูกิไหทองคำ หกร้อยเจ็ดสิบ โหวต ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ เจ็ด ปายปายโอริโอ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด โหวต ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ หก ที อาร์ เจ็ดเก้า ลำไยไหทองคำ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด โหวต ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ ห้า ที อาร์ เจ็ดเจ็ด นุกธนาดล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โหวต หนึ่งจุด ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์อันดับ สี่ ที อาร์ แปดสิบเอ็ด หมอลำเสียงอีสาน สี่พันหกร้อยแปดสิบสาม โหวต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์อันดับ สาม ที อาร์ เจ็ดสิบห้า อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ห้าพันแปดร้อยสิบเก้า โหวต สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์อันดับ สอง ที อาร์ เจ็ดสิบแปด ไรอัลกาจบัณฑิต สี่หมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสอง โหวต ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์และอันดับ หนึ่ง ที อาร์ แปดสิบ ต้นข้าวสุปรียา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสอง โหวต หกสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์และนี่ก็คือการรายงานอันดับและผลคะแนนล่าสุดที่ผ่านมา และคุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถเพิ่มเติมสำหรับผลคะแนนให้กับศิลปินที่ท่านรัก ได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้เลยนะครับ รักใครเชียร์ใครอยู่ เพิ่มเติมคะแนนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ